ตัวอย่างที่ 7.19 ดุลพลังงานของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน ในคลิปนี้จะพูดทั้งหมด 2 ตัวอย่างนะคะ คือ 7.19 และ 7.20 ทั้ง 2 ตัวอย่างนี้สัญญาว่าจะไม่ออกข้อสอบยากขนาดนี้ แต่อยากจะอัดคลิปไว้ให้ เพราะว่าเผื่อใครบางคนที่ลองมาอ่านในตำราแล้วเนี่ย อ่านเองแล้วไม่เข้าใจ อย่างน้อยการที่ครูไกด์ให้นะคะ ว่าตัวเลขตัวนี้มันมาจากไหน สิ่งที่ควรสังเกตคืออะไรนะคะ จะได้เข้าใจจากสิ่งที่ครูอัดคลิปไว้ให้ แต่แน่นอนครูคงจะไม่ได้อัดคลิปไว้แบบละเอียดมากนะคะ เพราะไม่ได้เป็นจุดประสงค์ที่ทุกคนจะต้องทำได้ แต่คนที่ทำได้ก็แสดงว่านักศึกษาสามารถประยุกต์ใช้การคำนวณ Energy Balance จากการเรียนทั้งหมดเนี่ยในบทที่ 7 ได้จริงค่ะ ตัวอย่างที่ 7.19 เป็นการดุลพลังงานของเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่เราเรียกว่า Shell and Tube Heat Exchanger Shell and Tube Heat Exchanger ตัวนี้นะคะ หลักการของมันก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะของ shell ที่เป็นท่อใหญ่ๆ แล้วก็ภายในท่อใหญ่ๆตัวนั้นน่ะ มันจะมีการใส่ท่อเล็กๆที่เป็น tube ใส่เข้าไป งั้นจากรูปตัวนี้ถ้าครูมองตามภาพตัดขวางนะคะ เราก็จะเห็นว่าข้างนอกเนี่ยเป็นท่อขนาดใหญ่ๆ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมี tube เล็กๆเนี่ยเข้าไป ดังนั้นเนี่ยลักษณะของอุปกรณ์เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าไอสารที่มันไหลเนี่ยที่มันไหลใน tube เนี่ยมันก็จะไหลอยู่ใน tube เท่านั้น ส่วนสายที่ไหลอยู่ใน shell เนี่ยมันก็จะไม่ทะลุเข้าไปใน tube นะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็นโลหะ ความร้อนมันถึงสามารถถ่ายเทจากสารที่อยู่ใน shell ให้เข้าไปในสารที่อยู่ใน tube ได้นะคะ จากตรงนี้เองเนาะเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่เขาบอกว่าเขาเอาแก๊สผสมที่ประกอบด้วยคาร์บอนมอนอกไซด์ 8% โมล และคาร์บอนไดออกไซด์ 92% โมล ก็คือตรงนี้ โดยมีอุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียส คืออุณหภูมิที่เข้ามารู้ ถูกป้อนเข้าสู่เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน โดยน้ำที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ที่เป็น liquid ถูกป้อนเข้าสู่เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนด้วย และเราก็รู้ว่าปริมาณโมลของน้ำเนี่ยต่อโมลของแก๊สร้อนคือ 0.2 โมลน้ำต่อโมลแก๊สร้อน นั่นคือสิ่งที่โจทย์บอก ทำการให้เกิดการถ่ายเทความร้อนจากแก๊สผสมผ่านท่อเข้าสู่น้ำก็อย่างที่บอกนะคะว่าแก๊สผสมเนี่ยมันไม่ทะลุท่อมาแต่มันสามารถถ่ายโอนความร้อนเข้ามาได้นะคะ เป็นเหตุให้แก๊สผสมเนี่ยมีอุณหภูมิลดลงและน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็คืองั้นเราจะเห็นว่าแก๊สผสมที่เข้าเนี่ยอุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียส แล้วขาออกตรงนี้อุณหภูมิมันจะลดลงแต่ว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นะคะ ส่วนน้ำเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นจนกลายเป็นไอน้ำอิ่มตัวที่ความดัน 5 บาร์ งั้นตอนแรกที่เข้ามาเป็น liquid อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส แต่พอรับความร้อนจากแก๊สร้อนแล้วก็เลยกลายเป็น Sat steam ที่ 5 บาร์ อุปกรณ์แบบนี้ในอุตสาหกรรมคุณจะเจอแน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันเป็นแก๊สจากการเผาไหม้ แล้วการที่จะปล่อยแก๊สตัวนี้ออกไปสู่บรรยากาศที่อุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียสเนี่ย 1 นอกจากทำลายสิ่งแวดล้อมแล้ว 2 ความร้อนที่มันยังติดอยู่ในแก๊สเนี่ยมันคือ energy ที่สามารถวนกลับมาใช้ได้ ดังนั้นถ้าเกิดพูดถึงตัวอย่างนี้ในโรงงานนี้เขาก็เลยเอาแก๊สร้อนตัวนี้เอาเข้ามาแลกเปลี่ยนความร้อนให้กับน้ำเพื่อทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำแล้วไอน้ำจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ในโรงงานอื่นๆต่อไปได้ นี่ก็คือเป็นลักษณะของการใช้งานค่ะ เขาพูดต่อว่าถ้าเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนตัวนี้ถูกหุ้มฉนวนไว้อย่างดี ไอ้สีเขียวที่ครูเขียนไว้ให้เนี่ยคือการหุ้มฉนวน การหุ้มฉนวนของหุ้มฉนวนข้างนอกนะคะ ไม่ได้หุ้มระหว่างทิ้วนะ ไม่งั้นมันจะแลกเปลี่ยนความร้อนกันได้อย่างไร จริงไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยข้างนอกตรงนี้ก็มีการหุ้มฉนวนเอาไว้ เพื่อไม่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างสิ่งแวดล้อมกับตัว heat exchanger จากแผนภาพนะคะ สมมุติให้ฐานการคำนวณเนี่ยเท่ากับ 1 โมล แก๊สผสม 1 โมลเนี่ยเป็นฐานการคำนวณ เราจึงรู้ทันทีว่าถ้าแก๊สผสมตรงนี้ 1 โมล จึงต้องมีน้ำเข้ามา 0.2 โมล เพราะ ratio ระหว่างมวลน้ำต่อมวลแก๊สร้อนคือ 0.2 ต่อ 1 จงคำนวณหาอุปกรณ์ด้านออกเนี่ยค่ะว่าอุณหภูมิขาออกของแก๊สร้อนเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหา จากกระบวนการตัวนี้ทั้งหมดค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น Open System แล้วถ้าเป็น Open System ก็มองสิมี work ไหม ไม่มี work พลังงานศักย์พลังงานจลน์ไม่มีค่าน้อยมากๆ ตัดทิ้งได้หมดเลย แต่เผอิญโจทย์มันบอกว่าเป็น adiabatic อีก ก็เลยกลายเป็นว่าทุกตัวศูนย์หมดเลย สุดท้ายเราเหลือสมการแค่ว่า delta S เท่ากับ 0 แต่ไอ delta S เนี่ย ความหมายของมันคือ summation n out h out ลบกับ summation n in h in งั้นแสดงว่าจากตรงนี้เองเนี่ย เราจะหาสมการนี้ได้จากการที่โจทย์บอกข้อมูลมาให้เรา แล้วสมการนี้จะหาสมการนี้ได้แสดงว่าเราต้องรู้มวลเข้า รู้มวลออก และรู้ enthalpy เข้า และรู้ enthalpy ออก มวลเข้าและมวลออก มวลเข้าและมวลออกรู้ทุกตัวหรือยัง ถึงแม้ว่ารูปนี้จะมองแล้วเหมือนกับว่ามีสายการไหลเข้าอยู่2สาย คือแก๊สผสมร้อนกับน้ำ แต่ไอ้แก๊สผสมเนี้ยมันมี component มีสปีชีส์อยู่2อัน ก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ ตอนที่เราจะหา enthalpy อ่ะ เราต้องหาของแต่ละสปีชีส์ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยหา molar ของมันเนี่ยจำนวนโมลของมันเนี่ย แก๊สผสม 1 โมล ก็เลยทำให้มีคาร์บอนมอนอกไซด์ 0.8 โมล และคาร์บอนมอนอกไซด์ 0.8 โมลที่เข้าเนี่ย ก็จะเท่ากับคาร์บอนมอนอกไซด์ 0.8 โมลที่ออก เพราะว่ามันไม่ได้เกิดปฏิกิริยา มันเข้าเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้น และคาร์บอนไดออกไซด์ครับ 92% โมลเนี่ย มันก็เลยเข้าเท่ากับ 0.92 โมล และออก 0.92 โมล ส่วนน้ำนะคะ น้ำที่เข้าเนี่ย เรารู้ว่าน้ำที่เข้าเนี่ย มีปริมาณโมลเท่ากับ 0.2 โมล และน้ำที่ออกก็ต้องมีปริมาณเท่ากับ 0.2 โมลเช่นกัน แต่ทำไมในตารางนี้ถึงเปลี่ยน 0.2 โมลให้กลายเป็น 0.0036 กิโลกรัม มันต้องมีเหตุผลค่ะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าเพราะอะไรนะคะ เมื่อเรารู้ปริมาณเข้าและออกหมดแล้ว ถัดมาจะแก้สมการนี้ได้ ต้องรู้ enthalpy in และ enthalpy out ทั้งหมด ซึ่งแน่นอนตัวหนึ่งที่เข้าคือน้ำ น้ำเราสามารถใช้ตารางไอน้ำในการคำนวณหา enthalpy ได้ และตารางไอน้ำก็ต้องมี reference state อยู่ที่ triple point ส่วนจะหาได้ยังไง S3 ตัวนี้คือ enthalpy ของน้ำที่เป็น liquid ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เราจึงหาจากตาราง B5 temp table ที่ 25 องศาเซลเซียส แล้วหา enthalpy ของ liquid ก็คือที่เป็นน้ำก็จะได้เท่ากับ 104.8 กิโลจูลต่อกิโลกรัม งั้นเห็นหรือยังคะว่าจากตารางไอน้ำเนี่ยหน่วยของ enthalpy มันจะได้เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม ดังนั้นเนี่ยปริมาณมวลเนี่ยที่เอามาคูณเนี่ยจึงต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ไม่สามารถใช้เป็น 0.2 โมลมาคูณได้ เพราะถ้า 0.2 โมลมาคูณตัวเลขอาจจะทำให้มันคูณแล้วมันได้คำตอบนะ แต่คำตอบมันจะผิด เพราะหน่วยมันไม่ตัดกัน ส่วนไอน้ำขาออกเป็น sat steam ที่ 5 บาร์ เราก็ไปใช้ตาราง B6 ดูที่ pressure table แล้วที่ 5 บาร์ก็ไปดู sat steam ค่ะได้ 2747.5 หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ต้องเอามาคูณกับ mass คือ 0.0036 กิโลกรัม เห็นไหมคะ แสดงว่า N in H in ของน้ำ N out H out ของน้ำหาได้แล้ว ก็เหลือแค่ enthalpy out ของคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ แต่เผอิญ enthalpy out ตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่ เราจึงติดเป็นตัวแปร T ไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แต่อุณหภูมิที่เรารู้คืออุณหภูมิขาเข้า ในที่นี้โจทย์จึงกำหนดให้อุณหภูมิขาเข้าเนี่ยของคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็น reference state เพราะถ้าเราให้ตัวนี้เป็น reference state เราจะรู้ทันทีว่า enthalpy ตรงนี้ต้องเท่ากับ0แล้วจะหา H1 กับ H2 ได้ไง เราก็ลองมองดูสิคะว่าไอ้ H1 กับ H2 เนี่ยเนาะมันคือ enthalpy ที่สภาวะ T ใด ๆ โดย reference state เนี่ยอยู่ที่เริ่มจาก 500 องศาเซลเซียส แต่ทุกอันเนี่ยยังเป็น gas phase เหมือนกันหมด ความดันยังเป็น 1 atm เหมือนกันหมด งั้นแสดงว่า H ตัวนี้มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของ reference state เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงเฉพาะอุณหภูมิ เราจึงสามารถหา H1 ได้จากการที่ใช้ integrate Cp dt ของคาร์บอนมอนอกไซด์และ Cp ของคาร์บอนมอนอกไซด์ก็หาจากตาราง B1 Integrate Cp dt เราก็ต้อง integrate จากจุดเริ่มต้นคือ reference state คือ 500 ไปจนถึง T ใดๆ ซึ่ง reference state ที่ 500 เนี่ย H มันมีค่าเท่ากับ 0 ดังนั้น delta H นะคะที่เท่ากับ integrate Cp dt เนี่ย มันก็เลยเท่ากับ H1 ลบกับ 0 เพราะว่า 0 คือ reference state และตรงนี้ integrate ก็ต้อง integrate จาก reference คือ 500 ถึง T ใดๆ งั้นพอเราใส่ค่า Cp จากตาราง B2 เข้ามาแล้ว แต่พอ integrate ถึง T ใดๆ แสดงว่า H1 ที่ออกมาได้ต้องติดตัวแปร T ไว้ H2 ก็ทำเช่นเดียวกันแต่เป็น integrate Cp dt ของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วหลังจาก integrate ได้ H2 ก็จะติดตัวแปร T ตอนเราจะแทนในสมการนะคะ summation n in n out h out ลบ summation n in h in ทุกตัว n เนี่ย รู้หมดแล้ว ทุกตัว h เนี่ยก็รู้หมดยกเว้น h1 กับ h2 ที่จะติดตัวแปร t ดังนั้นแสดงว่าถ้าเอาทั้งหมดแทนเข้าไปในสมการนี้ สมการนี้ก็จะติดตัวแปร t ค่ะ และสมการนี้ที่ว่าก็คือตัวนี้ เมื่อติดตัวแปร t อยู่ตัวแปรเดียวก็สามารถแก้สมการ 1 สมการ 1 ตัวแปร แล้วแก้ได้คำตอบว่า temp ที่ได้เนี่ยจะต้องเท่ากับ 299 องศาเซลเซียส และนั่นก็คือคำตอบว่า temp ของแก๊สขาออกมีค่าเท่ากับ 299 องศาเซลเซียสค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ 7.20 ซึ่งบอกแล้วนะว่าอันนี้ครูไม่ออกข้อสอบแน่ แต่เป็นตัวอย่างที่จะให้นักศึกษาเห็นเป็นเรื่องของการดุลพลังงานที่มีเรื่องของพลังงานของการละลายเข้ามาเกี่ยวข้อง และจะต้องมีการใช้ตารางนะคะที่ B10 Appendix B10 ซึ่งครูไม่เคยสอนให้ แต่จะมาอธิบายให้ฟังอย่างคร่าวๆ อยู่ในตัวอย่างข้อนี้นะคะ จากตัวนี้เองนะคะ มันเป็นเรื่องของการดุลพลังงานของกระบวนการผลิตกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งการผลิตกรดไฮโดรคลอริกตัวนี้เขาบอกว่ากรดไฮโดรคลอริกเข้มข้นเนี่ย 20% weight ผลิตจากการดูดซึมแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ด้วยน้ำ แล้วเขาต้องการผลิตกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยในอัตรา 1,000 กิโลกรัมต่อชั่วโมง นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ปรากฏว่าเขาบอกว่าในการกระบวนการผลิตเนี่ยนะ การละลายของตัวแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เนี่ยในน้ำเนี่ย มันจะเกิดการคายความร้อนเกิดขึ้น คือการละลายมันเกิดความร้อนอะ แสดงว่าเมื่อเกิดการละลายแล้วอุณหภูมิมันจะสูงขึ้น แต่เพื่อรักษาอุณหภูมิของสารละลายให้มีอุณหภูมิไม่เกิน 40 องศา เพราะถ้าเกิดเราปล่อยอัตโนมัติเลยบางทีเนี่ย มันทำให้ความร้อนมันสูงเกินไปแล้วมันอาจจะเกิดการระเบิดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ได้ เขาจึงมีการควบคุมอุณหภูมิสารละลายเนี่ยให้มีอุณหภูมิไม่เกิน 40 องศา จึงต้องมีการติดระบบระบายความร้อน ติดตั้งรอบหอดูดซึมแก๊ส งั้นถ้าเรามองหอดูดซึมแก๊สเป็นระบบ มันต้องมีการติดตั้งระบบคายความร้อน งั้นแสดงว่าแน่นอนค่ะ มันต้องมีการดึงความร้อนออกจากระบบ และค่า Q ที่ได้เนี่ยต้องติดลบ ปกติค่า Q เป็นบวกจะเจอในฮีเตอร์ถูกไหม ต้องมีการให้ความร้อนกับระบบ แต่อันนี้เป็นการระบายความร้อนออกจากระบบนะคะ เพราะนั้นคือ Q ต้องติดลบ นี่ยังไม่ได้คำนวณเลย แต่จาก concept นะคะ เราต้องรู้ทันทีว่ามันจะติดลบ คราวนี้เขาบอกต่อว่า จงหาอัตราการถ่ายเทความร้อนของภาวะของสารป้อนนะคะ เมื่อกำหนดให้สารป้อนเนี่ยมีการใช้แก๊สไฮโดรคลอไรด์เนี่ยที่ขาเข้าเนี่ยคืออุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส แสดงว่าเรารู้ว่าขาเข้าของไฮโดรคลอไรด์เนี่ยแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เนี่ยคือ 100 องศาเซลเซียส และน้ำที่เอามาดูดซึมเนี่ยนะคะ ก็คือมีอุณหภูมิคือ 25 องศาเซลเซียส พูดง่ายๆการดูดซึมคือการที่ทำให้แก๊สละลายเข้าไปใน liquid และแก๊สในที่นี้คือแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์และ liquid คือน้ำ และโจทย์กำหนดว่าให้ไฮโดรเจนคลอไรด์ที่เข้าเนี่ยคือ 100 องศาเซลเซียส และน้ำคืออุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เราจึงได้ว่าตัวนี้ เป็นภาวะที่โจทย์กำหนดให้ และรู้ว่าต้องการได้ไฮโดรคลอริก acid 20% weight ที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส อัตราการไหล 1,000 กิโลกรัมต่อชั่วโมง นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ โจทย์มีกำหนดมาเพิ่มให้ CP ของไฮโดรคลอริก acid ที่ 20% weight เนี่ย เท่ากับ 0.73 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมต่อองศาเซลเซียส ยังนึกไม่ออกว่าให้มันทำอะไรนะ แต่ให้มาก่อน นี่คะจากโจทย์เนี่ยนึกไม่ออกเลยถ้าไม่วาดรูป แต่พอวาดรูปเสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าแสดงว่าอีหอดูดซึมแก๊สตัวนี้นะทำให้เรารู้ว่าหอดูดซึมแก๊สตัวนี้ไม่ใช่ adiabatic แต่มีการระบายความร้อน ซึ่งต้องมี Q เป็นลบแน่เพราะมันดึงความร้อนออก และ Product ที่ออกจากแก๊สผสมแก๊สดูดซึมตัวนี้มันคือไฮโดรคลอริก acid ที่ 20% weight และกว่าจะได้มาซึ่งตัวนี้แน่นอนไฮโดรคลอริก acid ตัวนี้ 20% weight เนี่ยมันต้องประกอบด้วยไฮโดรคลอริกแล้วก็น้ำ ดังนั้นถ้าทำการดุลมวลเนี่ยค่ะแสดงว่าไฮโดรคลอริก acid อยู่ที่นี่เท่าไหร่ ก็คือตัวไฮโดรคลอริกที่ป้อนเข้า น้ำอยู่ที่นี่เท่าไหร่ก็คือน้ำที่ป้อนเข้า งั้นตอนที่ทำเนี่ยเราก็เลยได้ว่าในเมื่อเรารู้ว่าไฮโดรคลอริก acid ที่ต้องการเนี่ยคือ 100 กิโลกรัม per hour และมันมีไฮโดรคลอริกเข้มข้นเนี่ย 20% weight งั้นก๊าซไฮโดรเจนคลอไรด์เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันก็เลยต้องกลายเป็น 100 กิโลกรัม per hour คูณ 20% weight แล้วเผอิญอาจารย์อยากได้เป็นโมล อาจารย์ก็เลยหารด้วย molecular weight ส่วนของน้ำอัตราการไหลเข้าก็เช่นเดียวกัน ก็เลยได้ออกมาโดยการใช้หารด้วย molecular weight ของน้ำ จึงได้ปริมาณเข้าและปริมาณออกแล้ว งั้นการทำ energy balance เราเหลือสมการแค่ Q เท่ากับ delta H เรารู้ N in รู้ N out แล้ว แสดงว่าหน้าที่ที่เหลือคือหา H in และหา H out คุณก็จะหาค่า Q ได้ค่ะ เห็นคอนเซปต์ยัง แต่ข้อนี้สิ่งที่ยากคือไอ้ H out นี่แหละจะหายังไง เพราะเผอิญว่า H out ตัวเนี้ยมันดันเป็นรูปของสารละลาย และเมื่อเป็นรูปของสารละลาย เราจึงต้องย้อนกลับไปดูตาราง B10 นะคะ ซึ่งตาราง B10 เนี่ยนะคะที่ให้ข้อมูลมาตรงนี้เนาะ เราพบว่าเมื่อไปดูตาราง B10 แล้ว ในตาราง B10 เนี่ยมีการบอกว่าค่าที่ได้เนี่ย enthalpy เนี่ยนะคะจะออกมาเป็นของสารละลายที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส โดยกำหนดให้ reference state เนี่ยคือไฮโดรคลอไรด์เนี่ยที่ไฮโดรเจนคลอไรด์ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสที่เข้ามา แล้วก็น้ำที่ 25 องศาเซลเซียสที่เข้ามา ในตาราง B10 นะคะ สิ่งที่ได้เนี่ยจากตาราง B10 คือค่า delta HA ค่ะ โดยกำหนดให้ตัวนี้คือ reference state ดังนั้นถ้ากำหนดให้ตัวนี้เป็น reference state แล้วเราจะใช้ค่า delta HA จากตาราง B10 เนี่ย จึงต้องหมายความว่า reference state ของสารทุกตัวที่จะหาค่า enthalpy เนี่ย จึงต้องใช้ reference state เดียวกับตาราง B10 ด้วย และเมื่อได้ reference state ตัวนี้แล้ว ก็ลองมาหาดูสิคะว่าถ้าเราหาทีละตัว เช่น เราอยากจะหาตัว enthalpy ของไฮโดรคลอริกขาเข้า enthalpy ไฮโดรคลอริกขาเข้าคือที่เป็นแก๊สที่100องศาเซลเซียส แต่ reference state คือไฮโดรคลอริกที่เป็นแก๊สที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนอุณหภูมิอย่างเดียว H1 จึงหาได้จาก integrate Cp dt ของไฮโดรคลอริกที่เป็นแก๊สจาก 25 องศาเซลเซียสถึง 100 องศาเซลเซียส ก็สามารถหา H1 ได้ ส่วน H2 H2 คือของใครนะ H2 คือของน้ำที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ซึ่งเผอิญ reference state จากตาราง B10 เนี่ยมันคือน้ำที่เป็น liquid ที่ 25 องศาเซลเซียสพอดี ดังนั้น enthalpy ของน้ำขาเข้าจึงกลายเป็น 0 แล้ว H out ล่ะ H out คือของไฮโดรคลอริกที่เป็น aqueous solution ซึ่งขาออกเราต้องการควบคุมให้เป็น 40 องศาเซลเซียส แต่เผอิญตัวที่เราได้จากตาราง B10 อ่ะ เราได้แค่ที่ 25 องศาเซลเซียส งั้นเราจะหา H2 ได้ เราอยากจะหาที่ตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่า H1 กับ H2 เนี่ย มันแตกต่างกัน ตรงนี้คือที่ได้จากตาราง B10 เนี่ยมันคือที่ 25 แล้วต้องการเปลี่ยนให้มันเป็น H2 ที่อุณหภูมิ 40 แสดงว่ามันเปลี่ยนเฉพาะอุณหภูมิ แต่เป็นการเปลี่ยนของ aqueous solution ที่ 20% weight งั้นตรงนี้เองมันก็เลยใช้ค่า Cp ของไฮโดรคลอริกที่เขาให้มาไงคะ Delta HB จึงหาจาก integrate Cp dt โดย Cp เนี่ยใช้ Cp ของที่โจทย์ให้มา แต่ integrate จากอุณหภูมิ 25 ถึง 40 ตรงนี้จะมีเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยแล้วก็เช็คหน่วยนะคะ แต่สุดท้าย Delta HB จะได้ค่าเท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราหา Delta HA ได้จากตาราง B10 แล้ว Delta HB ได้จากตรงนี้แล้วเมื่อกี้นี้ ตัวนี้เป็น reference เราอยากจะหา H2 H2 ของเราก็เลยเท่ากับ Delta HA บวก Delta HB แล้วก็สามารถหาค่า H2 ได้ เมื่อสามารถหาค่า H2 ได้แสดงว่า H ทุกตัวหาได้ Mass ทุกตัวหาได้ เราก็เอามาแทนค่าในสมการ Delta H เท่ากับ Q แล้วแทนค่า H กับ N แต่ละตัวเข้าไปโดยการอย่าลืมหน่วย ย้ำว่าอย่าลืมหน่วยค่ะ ก็จะได้คำตอบว่า Q ที่ออกมามีเครื่องหมายติดลบ ซึ่งตรงนี้เองอาจารย์พูดตั้งแต่แรกแล้วว่า Q ที่ได้จะต้องติดลบถ้าคุณคำนวณถูก เพราะมันเป็นการระบายความร้อนออกจาก absorption tower ค่ะ และนี่คือตัวอย่างสุดท้ายของบทที่ 7 นะคะ ก็ในบทหน้าเราจะเรียนบทที่ 8 กันแล้ว เป็นกรณีดุลพลังงานที่มีปฏิกิริยาเคมีค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ